वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นที่จะทำนายดวงชะตาในราศีต่างๆ มหาเทวีขอแนะนำกุเบมหายันตรา เปิดขุมทรัพย์จักรวาล กุเบมหายันตรานี้เปิดขุมทรัพย์จักรวาล ใครที่เป็นหนี้ภาระเยอะ ชักหน้าไม่ถึงหลัง หมุนเงินไม่ทัน ไม่พอใช้ หาทางออกในชีวิตไม่เจอ การงานไม่ก้าวหน้า ค้าขายไม่ขึ้น เสี่ยงโชคลุ้นหวยไม่เคยถูก อยากมีโชคลาภ อยากจับเงินแสนเงินล้าน อยากมีดวงเสี่ยงโชค อยากทำมาค้าขายดี อยากเจริญก้าวหน้าในการงาน Mahadevi phayakorn ยันตราเปิดขุมทรัพย์จักรวาล บูชาไปจะมีเกณฑ์มีชีวิตที่ดีขึ้น ดูดเงิน ดูดทอง ดูดโชคลาภ นำพาความโชคดี ร่ำรวยรุ่งเรืองเข้าหา ทำมาค้าขายขึ้น ไม่ติดขัด มีโอกาสได้จับเงินแสนเงินล้าน เฮงจริงๆ มีคนให้ความสนใจในการบูชาเยอะ หากคุณสนใจสามารถติดต่อ Mahadevi phayakorn ได้ค่ะ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านจงประสบความสุขความสำเร็จ สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอ1ใน 12 ราศีประจำเดือนพฤษภาคม ปี 2562 คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมังกร คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มกราคม จนถึง 12 กุมภาพันธ์ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต บางครั้งเราต้องกล้า เราต้องเสี่ยง แต่การกล้าแต่ความเสี่ยง เราก็ต้องรู้มีสตินึกคิด ทุกสิ่งทุกอย่าง ล้วนบางสิ่งอาจจะด้วยบ่วงชะตาฟ้าลิขิต เราก็ยากที่จะฝืน แต่ใครเป็นหลักที่กำหนดชีวิตก็คือตัวของเราเอง เมื่อเราได้เลือกในสิ่งที่เราต้องการ เราต้องน้อมยอมรับ เมื่อมีเหตุ มีผลที่เกิดขึ้น เราก็ต้องย่อมยอมรับกับผลที่ตามมา อย่างที่มหาเทวีบอกไว้กับทุกสิ่งค่ะ สติ เชื่อมั่นศรัทธา เราต้องมี เราต้องทำให้ได้ คิดบวก คิดอยู่ในกรอบในเกณฑ์ที่ดี แล้วเราจะไม่ตกในห้วงแห่งความทุกข์ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนนะคะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีมังกรค่ะ ประจำเดือนพฤษภาคม เหนื่อยต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรค มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างรุมเร้า แต่ด้วยสติด้วยพลังแห่งตัวเอง ชาวราศีมังกรจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ คุณจะได้รับข่าวจากทางไกล คนทางไกลจะเดินทางมาหาหรือติดต่อมา หรือได้ข่าวจากทางไกล คุณจะได้เงินตกเบิก เงินจากนายหน้า เงินจากการขายแลกเปลี่ยนในบางอย่าง แล้วคุณจะได้เงินก้อนเข้ามาในมือค่ะ ความรัก ระมัดระวังรักสามเศร้า รักซ้อนซ่อนรัก เกณฑ์ความรักมือที่สามจะเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ คุณจะมีเกณฑ์มีชัยชนะกับบางสิ่ง ชัยชนะกับศัตรู คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นคลี่คลายไปได้ ระมัดระวังสิ่งชั่วร้าย คนชั่วร้าย ของไม่ดี สิ่งไม่ดี เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับตัวคุณ ความรักที่ผิด ความรักซ้อนซ่อนรัก คนทางไกลจะเดินทางมาหา หรือตัวคุณเองจะมีเกณฑ์การเดินทางไกลค่ะ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะเป็นในเรื่องส่วนตัวหรือธุรกิจการงานจะประสบความสำเร็จ ชีพจรลงเท้า อยู่ไม่ติดที่ มีเกณฑ์การเดินทางไกล ขึ้นเหนือล่องใต้ ไปต่างประเทศ กลุ้ม ทุกข์ เป็นกังวลกับในบางสิ่งที่มันยังติดค้างอยู่ในใจ สิ่งที่หวังที่สุดคือความรัก ความสุขสมบูรณ์ในคู่ แต่บางครั้งคนที่รักก็ทำให้ทุกข์ กลุ้มเป็นกังวล โดยมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน เกณฑ์เงินจากทางไกล เงินจากต่างประเทศ เงินจากโชค เงินจากทางไกล คุณจะได้โชคจากทางไกล เรามาดูสรุปของชาวราศีมังกร ประจำเดือนพฤษภาคม เกณฑ์การงานค่อนข้างเหนื่อย มีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ อาจจะได้เกี่ยวข้องกับงานด้านต่างประเทศ แต่งานจะประสบความสำเร็จ เหนื่อยแต่คุ้มค่าสำหรับความเหนื่อย คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรัก คนที่มีคู่จะมีเกณฑ์ความช้ำใจ ความทุกข์ใจ จะมีมือที่สามเข้ามาทำให้ครอบครัวต้อง มีรอยร้าวทำให้ครอบครัวต้องปั่นป่วน ระมัดระวังมือที่3ด้วยค่ะสำหรับคนที่มีคู่ แต่ใครที่ยังโสดอาจจะพบเจอคนรู้ใจ คนรู้ใจคนนี้อาจจะเป็นคนทางไกล หรือคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นไปได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน คุณจะได้เงินก้อน เงินตกเบอร์ เงินโชคจากทางไกล เกณฑ์การเงินค่อนข้างดี แม้จะมีในบางสิ่งที่ไม่ดีแต่คุณจะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลดีจะได้โชคจากทางไกล สุขภาพแข็งแรงดีค่ะ